Richmanshop no 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น มาครับมาครับ โอเค คาซันตี้ อันนี้อ่อนถูกต้องปะดีครับพี่พีดีครับ ครับผม มา Road to คนอื่นเขา Road to Grand มาเรา Road to 0แต้มมา let's go bro แต่ว่าเล่นเราก็จะพยายามวิเคราะห์ไปเรื่อยนะครับ ว่าพลาดเพราะอะไร แต่ว่าถ้ามันเป็นที่ดวงก็คือบอกดวง 100%นะ ทีมไม่ต้องเล่นเยอะทุกคนเล่นแล้วรู้ว่าเราแพ้เพราะอะไร ตอนนี้คอมไทยเก่ง AD AD Flex ครับ Olaf ดีโลวะมันเป็นล็อตอะดิดู item ตรงนี้นะ
Boom, baby. Let's get to the fun part.
item อะไรวะเนี่ยซันไฟโอ้ย item tank
Here comes
อู้ อู้ ไม่รู้กูเล่น Augment ดิ ใครไม่เล่นไม่รู้กูเล่นไอ้ระเบิดเนี่ยระเบิดเถิดเทิงอะ ชอบอันนี้ชอบใจกอดกันไว้มาแล้วคอมระเบิดอะคอมระเบิดอะกลับมา เอาเล่นระเบิดอะระเบิดเถิดเทิงอะระเบิดเถิดเทิงอะเมื่อคืนผมได้7คันที่ของฟูฟูแต่ได้ที่6เกมมา <laughs> Olaf ข้างต้องมาแล้ว Augment มาค่ะมีชายได้อยู่พี่ก่อเป็นไททันเบลเป็นมือมารได้เลยครับมา คลั่งอะคลั่งอะ มาแล้วโว้ยระเบิดอะโดนแน่ ของแพนโดล่าไอเทพได้ว่าอยากทำ3วอลหมอกว่ะ ขออนุญาตทำ3วอลหมอกได้หรือเปล่า นี่แน่ อีคอนอีคอนอีคอน คอมพลังระเบิดเรามาแล้วโดนแน่ ไอพวกไม่ออกใจแอนที่เราเล่นดิสโก้ได้นี่หว่าปะ ดิสโก้ระเบิดอ่ะดิสโก้ระเบิดอ่ะ ลองปะล่ะลองปะล่ะ ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อยวีดต่ำไม่แรงเลยนี่ไงตีแล้วตัดเกาะ ตีให้ตายหน่อยตรงนั้นนะ โอ้ยโดนสีซี่
Burn all deceivers.
เรา nerf ได้ไหมทำอีคอน4 7 8 9 10ใช้คิวไปแล้วเกาะไททันใช่ไหมแชมป์แล้วก็มือมารคือสแตนเกตใช่ไหม ไม่เรียกมือมารแล้วโคตรเท่อะ พี่เอาไปเรียกมันดีกว่า ชื่อโคตรเท่มือมาร เทมือ Olaf เอาของอะไรครับก็2ไททันแล้วก็สแตนเกต1อันครับหรือจะเป็นบัตรเติร์ดก็ได้นะถ้าหา2ไททันไม่ได้ครับ เนี่ยเราเล่นคอมระเบิดอ่ะ ใครๆก็อยากเล่นคอมระเบิดอ่ะตั้ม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  ธนูออดาบ ข้างล่างมีใครเอาธนูหรือเปล่าสวัสดีไรเดนนะครับเกมแรกเฮงๆครับแตกแปบนะครับเกมแรกโอ้โหธนูออดาบแบบพี่ เอาก่อยมาละก่อยมาละ อันนี้เกม2นะครับจากเกมแรก8นะครับ roll ไม่ hit ซามิล่า reroll roll ไม่ hit มามาดู Olaf กันนะฮะ roll hit หรือเปล่าอ่ะ BeeChilling อ่ะ นี่2ไททันแล้วไม่มี command อะไรเลย มันต้องฮิตนะมันต้องฮิตนะเรามีขนาดนี้นะไม่ฮิตไม่ได้นะ เอาเก็บ Olaf ทำไมขาย Olaf หน่อยเร็วเล่น reroll ที่ roll ไม่ฮิตนี่โคตรเจ็บ มาครับมาครับ ตอนนี้คือถ้าไม่ฮิตก็ เอฟ คือมันมี Augment ด้วยครับระเบิดอะระเบิดอะความระเบิดอะ ตีตายไหมไหนตัวเดียวอะ ตูม โอ้อย่างละนิดอย่างละหน่อยพี่ เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะ โอเคเรามี30เรามี50โกในการโลถูกปะที่คนถือ Olaf ผมงงว่ะต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแล้ว ผมไหวไหมกด5ผมแค่เอาเหมือนแบบ save เลือดถูกต้องปะ ปึ๊บก็จ่อ ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อย ระเบิดตั้ม ตั้มอ้าว มันน่าจะระเบิดได้ทั้งบอร์ดมันจะดีมาก32 lose streak จัด roll ให้ hit อะ TFT มีแค่นี้แหละ roll ให้ฮิตพอ เพราะโมลาก็แค่เล่นให้ roll ให้ฮิตถือว่ามี40แล้วอ่ะผมมี50นะหลัง stage นี้คือผมมี50นะยังไงก็ roll hit จ้ะ50โก roll ไม่ hit ด่าเกมครับ มีใครเก็บบ้าง1 2ใช่ไหม2มี2ตัวที่ออกนะ เลิกสักทีนะก่อพอลง <laughs> มาแล้วเกมก็ทำร้ายในรูปแบบของไอเทมตามมา ถ้าแรมอะไรไม่ได้เลย
Wait, hold up. We didn't pay for this. Burn all deceivers!
ได้เทพอะไรอ่ะทุกคน ก็ผมเหลือ ไปจ้าฮิตละจ้า ไปเลยระเบิด เอาหน้าไปถู ไปโลน ยังไงก็ Ascension ถูกต้องปะผมขายทำ Econ ก่อนดีไหมอ่ะสามไททันสามไททันไปละมี Ascension น่ะพลัง Ascension น่ะทุกคนแล้วเราเล่นเป็น Bruiser มาแล้วเบ่งกล้าไม่หยุดขายตัวนี้ก่อนนะ ทำ20พอดี APSR นะครับคำนี้เล่นรัก3ดาวสนุกมากพี่อยาก Ascension Best Augment คอมนี้เลยใช่ตัวเรายืนนานนะ โดนแน่อึ๊บ เดินไประเบิดหน่อย Olaf พุง ตีมาแล้วไง Ascension Proc อะ Ascension Proc อะ คอนอยู่อะ จนที่ผาย ทำไมกาการไม่มีกล้ามคะพอดี LXXQ7 นะครับกาการไม่มีกล้ามเหรอมันดื่มเบียร์เยอะดิ <laughs> เนี่ยถือถังเบียร์มันไม่เล่นเวท โอ้โหจาก Econ 30อุ้ยใจแอสเซเยอร์อยากขายทำ Econ 30ผมขายผมกลัวหาไม่เจอถ้าขายได้แค่คิวแต่ไม่ขายอยู่แล้วปะ แต่อยาก30ตรงนี้ครับมันจะแบบ30แล้วกลับมามันจะมี50จ้า30 40ประมาณ50ถ้าไม่มีอะไรแปลกๆระเบิด ระเบิดหน่อย Ascension พอก่อนลูก ชิวมาแล้วครับพลัง Ascension ลงสนามครับ เดินไปก่อนครับ Olaf ตายห่าแล้วระเบิดก่อน ตั้ม1 2 3 4 5ธนูหรือว่าธนูออดาบผมจะแข่งทีอวยพรหน่อยครับสวัสดีอภิวัฒน์นะครับสู้ๆครับเล่นตาม spot แล้วก็ขอให้โลฮิต ทำอะไรก็เกมเป็นใจทุกอย่างสมปรารถนาคนดูช่องเราของจริงอยู่แล้วของจริงอยู่แล้วยังไงก็พี่เล่นเมื่อวานกับวันนี้ดวงซวยมากๆเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าคนดูช่องเราเนี่ยจะดวงดีมากๆเพราะว่าพี่ดึงความซวยมาแล้ว <laughs> เชื่อมั่นว่าอย่างนั้นเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนี่ไงไททันก่อน แล้วเมื่อไหร่เราจะกลับมามี50พอดีมารีเนเบตเอาชนะนะครับรัก3ดาวตึงมากอยากเล่นรักอ่ะสวัสดีนายพงพีระนะครับ Olaf ไททันบัตเติร์ดอีกชิ้นเห็นส่วนใหญ่เป็นถุงมือแดงใช่ครับเนี่ยสเตเลเกตอะสเตเลเกตอะเนี่ยอย่างนี้เรามี2เกาะนะเราแบบ ไททันรัวๆได้วะ ขอบคุณมากๆครับคำอวยพรพระเจ้ายินดีครับใครแข่งก็สู้ๆนะความซวยมาอยู่ที่พี่อยู่แล้วพี่โลไม่ฮิตมาเลย2วันนี้ไม่รู้เหมือนกันโดนคำสาปอะไร เราลบมาแล้วทุกคนจาก600เหลือ300แต้ม <laughs> เราทำได้ทุกคนเราทำได้ภายใน2วัน กูแพ้มันน่ะ ปึ๊บจ้าอีคอนจ้าอวยพรให้ด้วยครับเจอแต่แกนม้ากับม้าทางนั้นเลยโถถือว่าเรามาได้แต้มเยอะทุกคนถือว่าได้ฝึกแล้วก็ได้แต้มเยอะพี่อยากเจอห้อง Challenger เลยนะเทมไม่ค่อยดีอย่างน้อยมีอาร์คแองแต่ว่า เสียดายเลยพอมันเป็นอาร์คแองแล้วแบบเรามี Ascension และอาร์คแองแล้วอะไรมันควรจะเป็นแอเล็กทีพิมมันมีล็อตไงพอมันเป็นล็อตกับเบลก็เลยมันสแลมได้แค่อาร์คแองตอนนั้น Ascension มันยังไม่ออก ก็ถือว่าคาท้ายก็จะแรงมาเลยถูกต้องปะ ผมได้แซกผมค่อยฟาสนะ คิดว่าแซกไม่น่าโดนแย่งนะ ผมไหวคนนี้ไม่อ่ะ มันผมจะแพ้คนนี้อ่ะ แพ้เนี่ยถูกปะ โอ้ยโดนฟรีๆเนี่ย โอ้ โอ้นิดเดียว โอ้นิดเดียว พูดล้อเอ้ยบิ๊กรอดบิ๊กรอดโอ้โหอีคอนหายระเบิดบิ๊กรอดบิ๊กรอดบิ๊กรอดเอาเมนต่อไปไททันเอาเมนต่อไปไททันหน่อยวันนี้กรวิทย์นะคะ How to ออกจากเอเมอรัลหน่อยฮะ พี่ว่าดิสโก้นะคนเล่นน้อยแล้วก็การันตี top four ได้อยู่ครับดิสโก้นะทำดิสโก้อ่ะสำหรับพี่มันโอเคอ่ะเพราะคนอื่นแบบไปเล่นฟงไปเล่นฟาสอะไรกันแบบ มหาศาลอ่ะ เปิดไปดิรออะไรอ่ะ ทัดเรามี Executioner ถูกปะเดี๋ยวเราเล่นเป็น Pentakill เพิ่มได้วะเรา cap อะไรได้ดีกว่านี้ปะ คลั่งแล้วจ้า วันนี้เจอปูเต้นด้วยป๊อปปี้ทุบปูอย่างตึง ขออะไรดีๆได้ปะอันนี้ดีนะถูกปะเล่นโล่ตามความเสียหาย 25% อยู่ใกล้จะได้รับโล่ป้องกันความเสียหาย 25% ของพลังชีวิตสูงสุดแล้วก็ได้รับความเร็วโจมตีที่ซับซ้อนกันได้ ผมใจเย็นมากเลยเนี่ยทำไมถึงเป็นคนเล่นใจเย็นขนาดนี้ค่อยไปขึ้นหาตัวเดียวครับเปลี่ยนหนึ่ง BT น่าสนใจอยู่นะเพราะว่าเรามีทุกคนว่าอะไรเรามี Ascension แล้วหรือเราเอา Sustain หรือเอา Damage ดีวะ ตรงนี้เป็น Strategate หรือเป็น Horse ดี เพราะเรามี Ascension อยู่แล้วอะ Damage มันแบบมันเยอะอยู่แล้วดิ ถ้าจะเอา Sustain แล้วก็ Event ชาวปะ เอาฮอได้อยู่ปะได้เคลียร์ item ดีๆเลย คืนนี้คือแบบ ทุกคนว่า item เป็นอะไรมันควรเป็น Steelix Gate หรือควรเป็นฮอตเพราะว่าเราจะได้ทำอีเวนต์ชาวไปเลย ต้าคุ้มสุดไหม ไปถึงอะไรครับ pentakill ใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่ กันเบด win con ของเรากันเบดอะ ฮิวอะฮิวไม่หยุดอะ โดนซีซีโอ้ยหยุดก่อน โหเดี๋ยวไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไม่ได้เล่นเลย BT กันเบด BT กันเบดเหรอไม่มี item อะไรเหลือแล้วอ่ะ มันอะไรขี้พิมพ์ได้หรอปะหรือเรา3ไททัน content ดีวะทุกคน หรือเรา3ไททัน content ดี content อิสคริงอ่ะแล้วก็3ไททันปะล่ะ อยากเล่น3ไททันน่ะนะโยนละสตรีมเมอร์โยนนะ51ขึ้นแล้วก็โลหาสักตัว การเบรกไม่ใช่การเบรกโอเค อ๋อการเบรกโอเคอ่านผิด โอ้ยมีแต่คนออกใจแอนเซเลเยอร์ เดินไประเบิดไปหน่อยเร็ว ไม่คุ้มไม่คุ้มรอดูไก่ก่อนไหมครับใช่ใช่ใช่แต่ active นี่ต้องมีแน่นอนเนาะเพราะว่า คาถาต้องมีเร่งมานาไม่มีแบบ ง่วงอ่ะ ขึ้นแบบโคตรใจเย็นอ่ะอาเมนีมันโคตรดีอะทุกคน inspire อ่ะก็คือมัน stack ก็คือขอให้ Olaf ตายตัวสุดท้ายหรือวะ ผมไหวเซราฟีนปะ น่าจะพิซินเวอร์ให้ Olaf ผมว่าคุ้มอันนี้ก็ น่าสนใจอยู่เพราะว่าโดซีฟรีเยอะถูกไหม คือ Olaf โดนซีซีมันก็ไม่ได้เล่นเกมพอดี แบบนี้ใช่ปะ หยุดเดี๋ยวนี้ ไหวไหมนะไหวถูกปะ เดี๋ยวเราฟาสดอกอันนี้เป็นคาทัส แล้วก็เวกถูกไหมตรงนี้เวกถ้าได้ยอริกจะดีมากเพราะว่ามีซันเดอร์ หาเคลมาแทนนาได้เฉดโอลาพาวินเหรอครับสวัสดีนาเดียนะครับสวัสดีครับนาเดียนี่เปลี่ยนชื่อปะ <laughs> เหมือนชื่อคุณมีฟิโอนาเดียไหมครับใช่ไหมครับ โอ้ มาแล้วจ้า ขอแรงๆเลย จู เล่นไม่ทัน เดี๋ยวเราโล turn หน้าครับ อยากได้ตัดฮิวด้วยครับ ตั้ม โอ้ย Olaf ไม่ได้เล่นเกม เดี๋ยวรอเราโลก่อนยังไม่ได้โลดิอยากได้6บุยมั้ยใช่ใช่ใช่ครับมีเวกก็ได้นะหรือเราลด pentakill ดีอะลดได้อยู่ปะลดได้อยู่เนาะ ได้ครับเราใส่เวกได้
I'm dancing, happy.
I am อะไรเวลา แบบนี้ดีกว่าปะ เนี่ยมีตัว damage แนวหลังด้วย ผมขึ้นเวลได้ยังอ่ะ ควรขึ้นเวลได้แล้ววะ ผมน่าจะขึ้นเวลได้แล้วนะผมไป cap damage เพิ่มลูลูมันเป็นตัว CC เอารักไป EDM ได้ แต่ว่าเรา comp เราอยากได้ CC หลายๆตัวเนาะน่าจะ value สุดต่อ position อยู่เนาะมี Augment ไม่มีครับต้อง position ดีๆห้ามให้ Olaf ตายก่อนชอบโดน CC
Fine. Let's do
มันคือ4 Executioner ได้นะโอ้โหเก็บไว้ก่อนสักตัวขึ้น9ได้เล่น4 Executioner ไหวคอมนี้ปะ โอ้โห Olaf แม่งโดนเพาะทีเดียวตายเลยวะ โอ้แรงจัด ลูลูทำอะไรไหมอะได้ซีซีแล้วก็เลขมานาให้คาทัชใช่ ได้อยู่ ขอตัดใจแอนไปเยอะได้ไหมครับ <laughs> เห็นแล้วแบบวู้ ยาโอ้โห ดิทีไม่สนุกแล้วเราเอามือมาแทนปลาดุกใช่ครับใช่เลย จะโดนอะไรแปลกๆไหมอะเราไม่ได้โลอะเรามี2 CC 3 CC ใช่คอมเรามี3 CC แต่เราอัพเวลให้ได้ ผมไหวไหม ปุ้ม เล็งมานาหน่อยเล็งมาโอ้ยโดนซีซีแล้วนี่ไง ปุ้ม คือเล็งมานาแล้วมันแบบมันส่องแคสแบบเร็วมากเลยครับ นี่
Done in one.
ที่หนึ่งหน่อยได้เป้าที คนนี้มี last stand ด้วยวะ บูม 4x ไม่เก่งเท่า5เพนอ่ะใช่เหรอทุกคนคิดว่าไงต้อง5เพน5เพนหรือ 4 Executioner คิดว่าอย่างไรคิดว่าอย่างไรคิดยังไงกับ Easy ที่ไม่มี IE ครับเบามากครับ <laughs> ต้องมีนะครับ สำหรับคนที่ออกใจแอนเซเลเยอร์น่าจะไว้ฆ่าเฉพาะ comp ผม comp เดียวแต่เขาก็จะแพ้ comp อื่น 100% นะ แต่ damage มันเบาโย่ง ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนว่าอะไรเก่งกว่า5เพนใช่ไหมโอเคเชื่อแชทอยู่แล้วก็คือ ยอริกใช่ไหมยอริกบวกวีโก้ปะ ไหลมาแล้วจ้า
I'm dancing, happy.
5เพนแล้วทุกคนมา ตัวแบบเราเป็นเพนหมดโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ มาแล้ว5เพนมาแล้ว บุ้ม เขามี Last Stand อะไรคนนี้ผมไหวปะ จาก600เหลือ180แล้ว2 ถึง 3 วันไม่ฮิตเลยฟ้องร้องใครได้ <laughs> ทำไมสภาพเหมือนพี่เลย <laughs> มันเป็นอะไรกันวะแผ่นเนี้ยทีอ่ะ บุ้ม วันนี้มี Last Stand อะไร หยุดฟรีๆกันหน่อยขอร้องโดนลุม โอ้ไม่ไหวเหรอ เขายังไม่พอก Last Stand นะ ทำไมเกมมันต้องมีแต่ Giant Slayer วะผมไม่เข้าใจว่ะโอ้แล้วผมก็ได้โดนแย่งไม่หยุดอ่ะผมขอโลแป๊บนึง อันนี้ position ตี Olaf แล้วตีติดหนวดพันปีทุกคน เซนชั่นพอกแล้วคาทัดรูดหน่อยลูก นี่ชนะก่อนจินมานะพี่เนี่ย เอสเรียลจะ3อ่ะ โอ้ เลยมา เดี๋ยว <laughs> เล่น7เพนต้าป่ะ7เพนต้าอะไรวะดอกไข่อ่ะไม่ได้ต้องไปหน้า โอลามันตีเมื่อยมือนี่ ถ้าเป็นแอคทีฟทีม รัวๆน่าจะเก่งอยู่ อุ้ยลาสแตนพลอกว่ะ ไหวหน่อยพี่
I'm dancing.
สวัสดีทุกคนนะครับ แก้ทาง Olaf 300%เลยตีก็ตีช้าแล้วตีหนวดไปจะตายแต่ละตัว นี่เราเอาอะไร โอ้ปะ เอ้ย ไม่รู้หัวมาแล้ว ไอแอมอะไรเวลา ไหวเปล่าไม่รู้เขามี last stand อะไรทุกคน แล้วถ้าผมจะเอา ลูกนี้ผมเอาไททันดีกว่ามั้งเนี่ย ไหวเนาะ ไหวหน่อยไหวหน่อยลูก บุ้ม วู้ จีจี้1แล้วก็8อะไรวะเนี่ย